สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าเราสามารถปิดกั้นการโทรของใครบางคนในไลน์เฉพาะใครบางคนเลยอ่ะได้ไหมอันนี้ย้อนกลับไปที่คำถามมีความรู้สึกว่ามันมีอยู่วิธีหนึ่งนะแต่วิธีนี้นี่ มันต้อง back to the future พี่ <laughs> แต่ไหนๆก็นั่นแล้วเอามาฝากกันแล้วกันเผื่อในอนาคตคุณจะรับใครเป็นเพื่อนคุณจะได้คิดซะก่อนเพราะว่าใครบางคนที่คุณไม่ได้รับเป็นเพื่อน เขาจะได้แค่แชทกับคุณแต่คุณ เขาจะโทรหาคุณไม่ได้เอาง่ายๆแล้วที่สำคัญคุณก็โทรหาเขาไม่ได้เช่นเดียวกัน โอเคไหม มันจะเป็นยังไง อย่างแรกเลยเงื่อนไขของการไม่รับเป็นเพื่อนเนี่ยหนึ่ง คุณจะต้องไม่ได้เมมเบอร์โทรศัพท์ของเขาในเครื่องของคุณโอเคไหม ในโทรศัพท์ของคุณเนี่ยคุณไม่ได้บันทึกเบอร์โทรศัพท์เขาคนคนนั้นเนี่ยจะต้องขอคุณเป็นเพื่อนโดยการ add มาหาคุณเนี่ยโดยการ add ID Line บ้างเบอร์โทรศัพท์ของคุณบ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่คุณจะให้เขานะนะ อย่างนั้นถึงจะได้นะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเขาแชทมาหาเราแล้วเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้นี่ในห้องแชทเนี่ยมันจะมีคำว่าเนี่ยเพิ่มเป็นเพื่อนตรงเนี้ยห้ามกดแล้วก็ไม่ต้องไปกดบล็อกกดเบิร์กกดรายงานอะไรไม่ต้องนะพี่นะปล่อยมันเอาไว้อย่างนี้ปล่อยไว้อย่างนี้มันคุยได้นะ คุยแชทคุยอะไรอย่างที่เห็นเนี่ยผมคุยกับเขาเนี่ยคุยได้นะคุยแชทคุยอะไรคุยได้หมดเลย แต่ว่ามันโทรหาไม่ได้คือเขาโทรมามันก็ไม่ติดมันก็จะขึ้นได้แค่แบบ มันแจ้งเตือนว่าเขาโทรแต่มันไม่ดังมันไม่ดังในเครื่องเรามันไม่ดังโอเคมาอันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีที่ คือเราปิดกั้นการโทรของคนคนนี้ได้ใน LINE ในแอปอื่นทำได้ไหมเดี๋ยวจะเจอจะหาจะบอกแค่นั้น <laughs> แต่ใน LINE มันทำได้ในการไม่รับเป็นเพื่อนอย่าลืมนะปอลอก็คือไม่เมมเบอร์โทรศัพท์เขาแล้วไม่ไปกดรับเป็นเพื่อนเวลาเขาทักแชทมาคุณก็คุยแชทกับเขาได้แต่ว่า มันโทรหาไม่ได้ คุณก็โทรหาให้เขาไม่ได้เช่นเดียวกันฝากไว้ประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ